ค่ะอย่างที่บอกว่ามีข่าวดีของกลุ่ม
ค่ะ
LGBTQ ค่ะซึ่งต้องบอกว่าเขาก็ดีใจกันนะคะหลังสภาผู้แทนราษฎรมีการเห็นชอบร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วก็ข้อส่งกำลังใจให้รัฐบาลแล้วก็มีความคาดหวังว่าสมรสเท่าเทียมจะสำเร็จไปได้ด้วยดีด้วยค่ะ
อืม
หลังจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือว่าร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมด้วยคะแนนเสียง400 ต่อ 10 เสียงโดยการผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมของสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้ส่งผลให้ไทยกำลังจะเป็นประเทศที่3ในเอเชียถัดจากไต้หวันแล้วก็เนปาลแล้วก็เป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยสอบถามความคิดเห็นของประชาชนกลุ่ม LGBTQ ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทุกคนต่างก็ดีใจค่ะหลังทราบว่าสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ตนและก็เพื่อนๆเป็นที่เป็น LGBTQ เนี่ยก็เฝ้ารอแล้วก็ต่อสู้กันมาตลอดโดยบอกว่าสิ่งที่อยากได้จากกฎหมายนี้ก็คือความเท่าเทียมกันในทุกเรื่องไม่ได้คาดหวังว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมพิเศษไปมากกว่าบุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นสิทธิทางต่างทางสังคมสิทธิในการสมรสสิทธิจะหลังจากการสมรสให้เทียบเท่ากับชายจริงหญิงแท้อยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนและก็อยากให้คนไทยเนี่ยเปลี่ยนความคิดที่จะมองว่าคนกลุ่มเพศทางเลือกเนี่ยคือบุคคลที่แปลกและก็หันมาให้ความสำคัญกับการเคารพสิทธิเสรีภาพและก็ปฏิบัติต่อกลุ่ม LGBTQ อย่างเท่าเทียมกันในสังคมแบบจริงๆค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
ค่ะก็เหมือนเราก็เหมือนรู้สึกดีใจด้วยเนาะที่แบบเหมือนในการที่ร่างผ่านแล้วเหมือนเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนน่าจะมีแบบบทบาทมากขึ้นเนาะในแบบสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็รู้สึกดีใจมากค่ะก็ถ้าจริงๆความคาดหวังหลักๆเนาะถ้าไม่อยากได้สิ่งที่เพิ่มเติมแต่อยากได้แค่เท่าเทียมกันเนาะใช่ค่ะในเรื่องของการสมรสก็คืออยากให้เป็นเหมือนปกติเหมือนกับคู่ชายจริงหญิงแท้เลยที่ทำได้เหมือนปกติเลยจะได้แบบมองไม่แปลกใช่ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าจริงๆอยากจะเห็นสังคมไทยอะค่ะเกิดความเท่าเทียมกันจริงๆและอยากจะให้ทุกคนนะคะมีความตระหนักในเรื่องของสิทธิความเสมอภาคอะค่ะเพราะเป็นสิทธิที่ทุกคนพึงควรจะได้รับค่ะจริงๆอยากจะให้ในเรื่องของสิทธิของ LGBT อะค่ะมีเทียบเท่ากับทุกคนเลยเพราะจริงๆมนุษย์ทุกคนนะคะล้วนมีคุณค่าในของตัวเองนะคะและก็อยากจะให้ทุกคนนะคะตระหนักไม่ว่าจะในเรื่องของกฎหมายเองหรือการปฏิบัติเองก็อยากจะให้ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันในสังคมจริงๆค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้กล่าวขอบคุณแล้วก็ข้อส่งกำลังใจให้กับรัฐบาลแล้วก็ทุกหน่วยงานนะคะที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันเรื่องของสมรสเท่าเทียมให้เกิดขึ้นจริงเพื่อจะสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมไทยส่งเสริมการเคารพสิทธิมนุษยชนแล้วก็คาดหวังว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมจะสำเร็จไปได้ด้วยดีโดยขั้นตอนต่อไปเนี่ยสภาเขาจะส่งร่างพรบสมรสเท่าเทียมให้กับวุฒิสภาพิจารณาหากได้รับความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีก็จะนำร่างขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อจะประกาศใช้ต่อไปนั่นเองค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
เราจะได้เหมือนมีที่ยืนในสังคมสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดขึ้นจริงนะคะสามารถที่จะทำได้จริงๆนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญค่ะของทาง ประชาชนทุกคนนะคะเพราะทุกคนควรจะได้รับสิทธินั้นจริงๆค่ะได้ค่ะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะในการผลักดันในเรื่องของ ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะก็ถ้าสำเร็จครั้งนี้รับรองว่าแอนฟิลเองก็อยากจะใช้สิทธินี้เหมือนกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่นะคะต้องบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม
ค่ะ
รักไม่จำกัดเพศ รักไม่จำกัดอายุนะคะเขาก็อยากจะให้สมรสเท่าเทียมพรบครั้งนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี
อืม
แล้วก็ขอส่งกำลังใจ แล้วก็ขอถือเป็นข่าวดีของกลุ่ม LGBTQ ในพื้นที่ด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะหลังจากนี้ก็จะมีการทวาพานในทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยท่านนายกก็จะทูลเกล้าหลังจากนั้นก็อาจจะได้ใช้กันแล้วนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขั้นตอน ใช่ ถูกต้องค่ะ